สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับ เป็นจักรเย็บกระสอบนะครับ ยี่ห้อก็คือ YaoHan นะครับ จะเป็นโมเดลรุ่นอยู่ที่ เอ็น หกศูนย์สอง เอ นะครับ เอ็น หกศูนย์สอง เอ จะเป็นจักรในลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวจักรเย็บกระสอบรุ่น เอ็น หกศูนย์สอง เอ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบเข็มเดี่ยวและด้ายสองหลอดนะครับ จะมีด้ายสองหลอดแบบนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับ จะมีของแถมก็คือมีน้ำมันนะครับ มีเข็ม มีแปรงถ่านนะครับ แล้วก็จะมีตัวไขควงนะครับ แล้วก็ปากคีบ อันนี้จะเป็น ตัว เริ่มต้นที่มีให้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งาน กันเบื้องต้นว่าเป็นยังไงครับ วิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้เราจะเห็นเป็นกระปุกใส่น้ำมันนะครับ เราจะมีจุดเติมนะครับ จุดเติมตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่จะเป็นจุดเติมนะครับ ให้เราเติมน้ำมันเอาไว้นะครับ ให้เต็มตัวกระปุกน้ำมันตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ปั๊มนะครับกดปั๊ม เติมเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปั๊มนะครับ ตรงนี้ นะครับ ให้ตัวสายเนี่ยครับ ที่มีน้ำมันนะครับ ดัน น้ำมันลงไปนะครับ ให้เต็มสายไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวเครื่องตอนใช้งานเขาจะดูดเข้าไปเองนะครับ ให้สังเกตว่าให้เต็มสายเอาไว้นะครับ แล้วก็จากรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบด้ายสองหลอดนะครับ แบบนี้หลอดที่หนึ่งนะครับ หลอดที่หนึ่งเนี่ยจะมาเข้าอยู่ที่ ตรงเข็ม ตรงนี้นะครับ ตรงเข็มนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ด้ายที่สองจะมาเข้าตะขอ ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ จะอยู่ที่ปุ่มนิ้วชี้นะครับนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ เราเข้าด้านเดียวนะครับ คือด้านนี้ อ่าพอเข้าเสร็จปุ๊บกดสวิตช์ อ่าถ้ากดปล่อยกดปล่อยเนี่ย เครื่องก็จะหยุดได้นะครับ เราจะสามารถกำหนดการเย็บได้อ่ะ เครื่องจะออกมาทางด้านนี้ แล้วก็จะมีใบมีดตัดให้นะครับ อ่า อ่าตัวนี้จะเป็นฝีเข็มแบบ หนึ่งเข็มได้สองหลอดนะครับ ก็คือจะมีความที่แน่นกว่า ตัวเส้นเดี่ยวปกตินะครับดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้าน ด้านตรงๆให้ดูปึ๊บอ่าลองพลิกสองด้านมาหากันครับ แบบนี้อ่า อ่าอันนี้จะเป็นวิธีการร้อยด้ายนะครับอ่าให้เราจะต้องตัวแกนนะครับเราจะมีแกน แล้วก็จะมีตัวหลอดด้ายเสียบเข้าไปนะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้จะมีรูนะครับสำหรับรับแล้วก็จะมีน็อตคอยหมุนอยู่ข้างหลังนะครับ น็อตแล้วก็หมุนล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเริ่มการร้อยด้ายนะครับอ่ะเอาเลย เริ่มการร้อยด้ายนะครับอันนี้จะเป็นการร้อยด้ายของเข็มก่อนนะครับอันนี้ตำแหน่งแรกนะครับ ตรงนี้จะสำคัญนะครับก็คือจะต้อง เข้าชิงนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ อ่า ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้าปลอกตรงนี้นะครับ พอเราลงมาข้างล่างแล้วนะครับต่อมา แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราจะต้องร้อยด้าย จากข้างนอกนะครับเข้าด้านในนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ในด้ายตำแหน่งที่สองนะครับตัวเริ่มนะครับจะเป็นตรงนี้ นะครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งต่อมา เป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าชิงเหมือนกันนะครับ แล้วเข้าชิงเสร็จแล้ว สอดเข้าไปในรูนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องไขน็อตนะครับให้พอหลวมนะครับของสามตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวชี้น็อตให้ดูก่อน ชี้น็อต นะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับไขแค่พอหลวมนะครับโอเค เมื่อเราเปิดออกมาแล้วนะครับเราจะเห็นด้ายที่เราเสียบเข้าไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาร้อยต่อได้เลยครับ ตำแหน่งตรงนี้จะต้องดูนะครับตรงนี้จะเป็นตัวตำแหน่งของตะขอนะครับให้เราร้อยนะครับจากเราร้อยจากข้างนอกเข้าข้างในก่อนนะครับ ตรงก้นตะขอนะครับ แล้วก็ตรงหน้าตะขอเราต้องร้อยจากข้างในมาข้างนอกนะครับ ร้อยเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการปิดฝานะครับล็อกน็อต อันนี้จะเป็นวิธีการดูแลรักษานะครับก็คือของเราจะมีวิธีการเปลี่ยนเข็มก่อนนะครับอ่าวิธีเปลี่ยนเข็มเราจะมีน็อตนะครับตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวไขนะครับอ่าตัวนี้ให้เราทำการ นะครับไขโดยที่หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วพอเราหมุนเราไม่ต้องไขออกหมดนะครับเราเราให้มันพอหลวมแล้วก็สามารถดึงเข็มลงมาได้เลยนะครับแบบนี้ อ่าแล้วก็ต้องสังเกตนะครับตัวเข็มนะครับมันจะมีท้องเข็มนะครับอ่าท้องเข็มตัวนี้ตัวด้านท้องเข็มตัวนี้นะครับจะต้องอยู่ด้านในนะครับอ่ะลองลองดูตรงเวลาวิธีใส่นะครับ พอใส่แล้วนะครับให้เราล็อกน็อตคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตตรงท้องเข็มนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวเว้า เข็มนะครับ จะต้องอยู่ในตำแหน่งของ ถ้ามองตามรูปจะเป็นอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ถ้าเรามองตาม เครื่องนะครับ จะอยู่ทางด้านในแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อเราร้อยด้ายเสร็จแล้วนะครับ ให้เราปล่อยด้ายแล้วก็เริ่มเย็บได้เลยครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นการแนะนำของเครื่อง YaoHan นะครับ รุ่น เอ็น หกศูนย์สอง เอ นะครับ ถ้ามีคำถามตรงไหนก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับ เอ็น ไอ Machine พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ